ในคลิปนี้ทุกการขุดของผมมันจะสุ่มบล็อก ไอเทม หรือม็อบในโลก Minecraft One Piece ฟังเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายเพราะภารกิจคือการกำจัดเหล่าโจรสลัดรวมถึงเจ้าอสูรไคโดสุดโหดจะทำได้ไหม กดไลค์แล้วไปดูกันเลย โอเคตอนนี้ก็มาเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งทุกครั้งที่ผมทุบเนี่ยมันจะทำการสุ่มบล็อกออกมานั่นเองนะเดี๋ยวลองดูสิปุ๊บนี่โอ้โหเห็นไหมมันจะสุ่มนะอุ้ยได้หมวกแชงมาเลยอุ้ยได้หมวกแชงมาด้วย อาจจะแปลกๆหน่อยซึ่งภารกิจของเรานี่คือการกำจัดศัตรูตัวต่างๆนะครับผมรวมถึงบอสใหญ่สุดอย่างไคโดนั่นเองถ้าจบไคโดได้ก็จบเลยครับผมนะแต่จะได้ไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะมาเอาไปเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมแน่นอนนะครับผมว่าเล่นสุ่มบล็อกก็ต้องถางหญ้านะนี่ถางหญ้าเลยโอเคซึ่งผมบอกเลยนะว่าไอ้พวกบล็อกในวันพีซมันมีเยอะมากเลยนะเพราะตัวละครมันเยอะด้วยนะครับผมโอเคอุ้ย ได้ไข่มาแล้วเป็นอุ้ยโอ้โหไข่หนวดดำโอ้ my god มีหนวดดำนี่อะไรเนี่ยชิวิวโอเคมีรองเท้าด้วยนะมามันมีโอกาสที่จะได้สุ่มเจอตัวผลปีศาจอะไรพวกนี้ด้วยนะโอเคแต่ว่าตอนนี้ผมต้องหาอุ้ย ตกใจโอเคตอนนี้กองทัพเรือน่าจะเป็นพวกเราเนี่ยโอ้ยดูแล้วว่าบ้าอะไรนะเดี๋ยวไม่เอาอย่าพึ่งโอ้ยอะไรเนี่ยยังไม่ทันจะเริ่มเลยนะโอ้ย อันนี้มันแกล้งกันป่ะวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวถอยก่อนนะอุ้ยข้างหน้ามีหมู่บ้าน นะโอเคขอตัดไม้ก่อนละกันนะได้ไหมครับก็ต้องตัดไม้ก่อนนะครับผมโอเคตัดไม้ปึ๊บ ผมลืมไปว่ามัน <laughs> สุ่มบล็อกนี่หว่าโอเคเอาใหม่นะแต่ขอดูดิอุ้ยมีเชือกคลุมไอ้นี่อ๋อกางเกงนะกางเกงของโซโลโอเคผมมาเก็บก่อนนะคือพวกนี้มันได้ใช้แน่นอนเลยท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะโอเคอุ้ยดูทำไมหมู่บ้านมัน <laughs> คือมันต้องขนาดหมู่บ้านมันเขาเลยเหรอวะพี่ฮะโอเคไม่รู้แหละครับผมนะขอก่อนคือผลปีศาจมาก่อนได้ไหมสักผลนึงอะคือตอนนี้มันยังไม่โผล่มาเลยนะฮะจะว่าไปผมสร้างแคลนก่อนละกันนะครับผมจะได้แบบไปตีคนอื่นได้นะเอาชื่อว่าอะไรดีครั้งที่แล้วเนี่ยตอนเล่นคลิปที่แล้วผมตั้งชื่อว่าแจ็คสเปโร่นะเพราะฉะนั้นก็รอบนี้ก็เหมือนเดิมแล้วกันนะแจ็ค ดอสันโอเคดีเป็นไงล่ะโอ้โหไม่ใช่แจ็คสเปโร่แล้วนะเป็นแจ็คดอสันนะได้ขวานมานะอันนี้น่าจะพอใช้ได้อยู่ใช้ได้โอเคเอามาก่อนนะมีเตียงนั้นได้ใช้ไหมคือก็คงไม่ได้ใช้นะโอ้ยนี่ผลปีศาจมาแล้วนะครับผมเป็น ผลได นะครับผมซึ่งอย่างนะผมอยากได้ผลโกมุโกมุมากกว่าเว้ยขอของผลแล้วกันไม่โกมุโกมุก็ผลมังกรนะมานี่ขอผลปีศาจหน่อยได้ไหม ขอผลปีศาจอีกได้ไหมคือโอกาสมันก็ยากเหมือนกันนะ เฮ้ยเจออุซบด้วยโอเคเอามาก่อนแล้วกันนะคืออันไหนมีประโยชน์ผมเอาก่อนนี่ถังน้ำโอ้ลาวาก็ได้นะจริงผมว่าลาวาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ ยังไม่ได้ดูเลยนะอู้โอ้อายมาไหนๆก็ไหนๆละขอสำรวจหมู่บ้านหน่อยแล้วกันนะคือในหมู่บ้านนี้เนี่ยมันจะมีอะไรให้ผมหรือเปล่า โอเควู้ของกินโอเคผมไม่ต้องหาของกินแล้วนะฮะคือถ้ามันจะเยอะขนาดนี้นะพี่นะไม่ต้องกลัวอดนะครับผมโอเควิบีเอ็นอุ้ย โอ้มีดาบนะอุ้ยแต่ damage มันน้อยอะ damage น้อยโอเคมีอุ้ยมีมงกุฎเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอะไรเนี่ยไม่โอ้ยเดี๋ยว คือทำไมชีวิตมันรันทดขนาดนั้นวะฮะตอนนี้นะครับผมนะผมจะค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะเริ่มจากตบตัวที่แบบสามารถตบได้ก่อนไหมคือจริงมันไม่มี quest นะครับผมที่เราต้องไปสู้ตัวอะไรก่อนอะหรือมีวะอันนี้ อุ้ยเอาไปบีเลดนี่ว่ะโอ้ชิตเดี๋ยว แล้วผม raid start ไปแล้วผม raid start ไปแล้วเดี๋ยวก่อนผมไม่น่าเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัวอะไรเอายาซบก่อนแล้วกันยาซบน่าจะพอช่วยได้นะยาซบช่วยด้วย เอาใหม่ดิลอง start raid ใหม่ได้ปะโอเคลอง start raid ใหม่กันนะมาผมว่าพี่แกน่าจะพอช่วยเราได้นะมานี่พี่มานี่พี่ช่วยยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยโอเคตอนนี้โจรมาแล้วนี่มาแล้วอู้มีคุโระด้วยยิงยิงดิพี่ยิงก่อนยิงก่อนยิงยิงพี่ยิงโอเคโอเคยิงใครอ่ะโอ้ยอย่ายิงคุณทำไม ยิงผมทำไม ผมว่านะผมต้องหาถังลาวาก่อนเว้ย คือแบบถ้าผมจะเอาพี่แกมาอยู่ในทีมอ่ะโอ้ยคอนอันนี้ดีจังโอเคใหญ่ดีนะชอบชอบชอบเอามาก่อนแล้วกันโอเคคือผมจะต้องเอาพี่แกเข้ามาในทีมนะอุ้ยมีดาบ netherite ด้วย netherite โอ้โห damage 8อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่โอเคอุ้ยอันนี้ปืนเหรออ๋อไม่ใช่เป็นกระทา โอเคมันต้องหาตัวดีๆก่อนนะอันนี้ อะไรอะแก๊ป แก๊ปก็โอเคแก๊ปก็โอเคเอามาก่อนแล้วกันโอเคอุ้ย อันนี้ผลอะไร อันนี้โอ้ผมได้ต้องทิ้งอะไรเนี่ยอันนี้ผลฟิตฟิตนะฮะ มันใช่ dragon ป่าวะมันน่าจะใช่นะส่วนมันคล้ายๆกันมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวเอางี้นะเอางี้ ผมอยากจะได้ผลลาวาก่อนนะเอ้ยผมไม่ใช่ผลลาวาผลลาวาก่อนอุ้ยมีอัมเบด้าด้วยโอเคสวยเอางี้นะเอางี้ กินไหม ลองกินดูไหมดูจะเป็นยังไงนะโอเคไหนก็ได้นะเอากินหน่อยแล้วกันกินเลยฮึบ เหรอ เฮ้ย แต่ผมว่าใช่แต่ผมว่าใช่อยู่นะแต่ลองดูซิมันน่าจะมีเมนูอยู่นะเดี๋ยวเมนูอยู่ไหนโอ้นี่ไงโอ้ยใช่ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูดิมีอันนี้ท่านี้โอ้ยผมว่าผมแค่นี้ผมก็แข่งแล้วคือถ้าเกิดเราเก็บเวลไปเรื่อยๆมันมีโอกาสที่เราจะแบบว่าปลดล็อกผลได้ด้วยนะเดี๋ยวลองดูดิมาลิน นี่อ้าวไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแกสู้กับผมมังกรได้ไงเดี๋ยว นี่เป็นไงล่ะนี่เป็นไงล่ะสมหน้าโดนไปทีคือผมต้องเก็บให้มันได้เยอะกว่านี้ก่อนนะแต่ตอนนี้คือยังไงตอนนี้คืออาจจะยังนะครับผมไม่ใช่ก็กลับร่างก่อนโอเคผมมาเดี๋ยวนะผมขอหาอุ้ยมีดาบด้วย โอเคอุ้ยแต่ทำไมมันบอกเลยแต่มันจะเริ่มเดี๋ยว นี่ดาบของใครอ่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าใครรู้บอกได้นะนี่อู้จะดูโคตรเท่ เท่จัดดาบเท่าไหร่เนี่ย น่า7 damage โอเคได้อยู่นะเฮ้ยโจรเหรอโจรเหรอนี่เจอซะหน่อยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาใช่ไหมมันดาบไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วนี่เอาดาบมามาดิมาดีเป็นไงล่ะมา เป็นไงเป็นไงโดนไปดีโอ้โหโคตรเท่นะคืออู้ข้างหน้ามีกองทัพเรือโอเคเดี๋ยวนะผมลงน้ำได้ไหมเนี่ย มันได้แบบวะผมเป็นผู้ใช้ผลยังเป็นผู้ใช้ผลแล้วปะ เออยังว่ายน้ำได้เว้ยโอเคว่ายน้ำได้ก็ได้อยู่นะ <laughs> ว่ายน้ำได้ถือว่าได้อยู่โอเคอุ้ยเลดมาแล้วจะมาเยอะแยะมานี่นี่ไงเป็นไงล่ะโดนทุบไปดิโดนทุบไปดิเออโอเคโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวไปโดนลุมไม่โดนลุมเดี๋ยวก่อนอย่าฟันผมอย่า ไอ้ปึ๊บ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 ได้ไข่ไม่มีเลยเดี๋ยวเว้ยอุ้ยได้นี่มาอันนี้เป็นเหมือนกับที่สุ่มผลนะโอเคตอนนี้ผมเอาตัวที่ไม่ เอาอะไรออกดีอะ เอา Ender Guardian ออกแล้วกันนะนี่มันเป็นที่ทนผมปีศาจเว้ยมาลุ้นกันนะมาลุ้นกันเป็นผล ปึ๊บ โอ้โหอะไรเนี่ยตีโม แต่ไม่ผมมีผลมังกรอยู่แล้วดิ คือถ้าไม่มีมังกรนะอุ้ยมีซันจิด้วยโอเคสวยสวยเนี่ยผมอยากจะได้มากเลยอะแต่แบบผมยังไม่สามารถเอาน้องเข้าทีมได้นะ มันต้องมีแบบอุปกรณ์ทำลายล้างก่อนนะ <laughs> ลาวาอย่างเงี้ย แล้วไม่มีลาวาก็ยังทำอะไรไม่ได้นะโอเคปึ๊บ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 อู้กระบองไข่ไปเนี่ยโอ้แต่ละอันโอ้คือของมันเยอะมากนะอุ้ยนี่ผลอะไร อันนี้เป็นผล บิสบิสนะฮะแต่ยังไม่ได้ต้องการนะไม่เป็นไรผมว่าผมต้องอัพเวลตัวเองก่อนเว้ยเพื่อความแข็งแกร่งนะครับผมเพราะงั้นตอนนี้ผมยังทำอะไรมากไม่ได้นะโอเคซึ่งผมว่านะเมื่อกี้เหมือนผมมีอเวด้าอยู่ น่าจะใช้อเวด้าได้อยู่นะเดี๋ยวอเวด้าอยู่ไหนวะ อเวด้าอเวด้าอันนี้นี่อเวด้าอเวด้าน่าจะพอแบบสู้ได้อยู่นะผมใส่รองเท้า netherite ด้วยนะฮะคือไม่งั้นผมกากเกินนะตอนนี้เดี๋ยวมาลองไหมลองสู้อเวด้าไหมเดี๋ยวอเวด้าอยู่ไหนโอเคอเวด้ามา ปึ๊บนี่อเวด้ามาแล้วนะครับตัวนี้โอ้โอ้มันตีผมมันตีผมเดี๋ยวแปลงร่างก่อนแปลงร่างนี่เป็นเจ็ดมังกรโอ้ยแปลงร่างยังไม่รอดเอาแก๊ปมาช่วยมาแก๊ปมาช่วยหน่อย แก๊ปตีหน่อยครับแก๊ปโอเคนี่เป็นไงล่ะโดนไปดีโดนไปดีโดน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 แก๊ปผมดีโดนแก๊ปผมดีเดี๋ยวผมขอกินรอนะโอเคนี่เป็นไงโธ่อเวด้าก็สู้แก๊ปไม่ได้นะ โอเคเก่งมากแก๊ปเก่งมากแต่ว่า คือผมไม่มีนั่นนะผมเอาเก้ากิวไม่ได้ว่ะเสียดายนะโอเคอุ้ยนี่ไง เจอรูนพ่อทอแล้วนะครับผมสวยงามมากครับผมนี่โอ้โหอันนี้เนี่ยทอนไม่น่าจะใช้ป่ะเอาที่ขุดมาแล้วกันฮะขุดก็ขุดไม่ได้นี่หว่าลืมไป โอเคคือตอนนี้ผมจะรูนพ่อทอซึ่งผมจะเอาลาวาไปจริงๆไม่ใช่อะไรนะฉันไปน้ำออกไปนะนี่เป็นลาวาแบบนี้นั่นเองนะโอเคผมบอกเลยแค่นี้นะครับมันก็ทำให้เรามีโอกาสได้ตัวดีๆแล้วเว้ยโอเคเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวนะอันดับแรกนะครับผมจะเอาซันจินี่เอาซันจิเข้าทีมนะซึ่งวิธีการก็คือ ทำการเผาน้องแบบนี้นี่เอาแบบใกล้ตายนะเพราะว่า ใกล้กันอีกนิดนึงอีกนิดนึงปึ๊บอีกนิดนึงพี่อีกนิดนึงนี่ขนาดมันเป็นเท้าไฟนะมันยังไงนั่นเลยเท้าไฟติดไฟด้วยเหรอวะเดี๋ยวอย่าผมอย่าไปเผลอตีมันนะเอ้ย เฮ้ยซันจิอย่าหนีดิจะหนีไปไหนเอ้ยเป็นรอดได้ไงวะเอ้ย วันดีผมอย่าซันจิโอเคโดนแล้วโอเคแล้วก็เอาเข้าที่ยังอีกเหรอวะยังอีกเหรอวะเจ้าดีก่อนมันจะตายเอานะเดี๋ยวสินิดนึงโอ้ยเหี้ยแต่ผมเองหนึ่งน้ำปุ๊บนี่ไอ้เหี้ย โอเคครับผมตอนนี้อันนี้ใครอะไรบิสกิตวอริเออร์ทำไมเนี่ยโอเคแล้วก็ อันนี้อุ้ยโซโลโอเคสวยเอางี้ผมรู้ละผมว่านะเว้ยเราแค่จะต้อง รวมศัตรูอะคือสมมุตินะผมอยากจะตีสักตัวหนึ่งอย่างเช่นตัวโหดอะผมอาจจะต้องใช้หลายตัวสู้ไปอย่างเช่นเนี่ยถ้าผมจะใช้เดเซอร์คิงใช่ไหมผมอาจจะต้องใช้ โซโลอะไรพวกนี้รวมหัวกันนะเพราะว่า ไม่สามารถไอ้นั่นได้จริงอุ้ยเจ๊ผลระเบิดที่น่าใช้นะแต่ผมมีผลมังกรอยู่แล้วอะไม่เอาแล้วกันโอเคไม่เป็นไรนะเก็บไว้ไม่เอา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 ตอนนี้ผมต้องการตัวละครมากกว่าเว้ยต้องการตัวละครโอเคอันนี้เป็นก็อตไนท์ไม่เอาอยากได้ตัวอื่นนะแชงได้ไหมอุ้ยเดี๋ยวฟินโอเคเดี๋ยวฟินเก็บไว้ก่อนฟินมันต้องใช้นะอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยชูโอ้ยชูแรงจังอะชูโอเคชูใจะเย็นชูใจะเย็นโอเคโอ้โหแม่งแรงจังวะ เฮ้ยผมไม่มีความแบบจะเป็นอาลองเลยนะเนี่ยเฮ้ย ผมอุตส่าห์เป็นอาลองแหม มาตัวกากเนี่ยอะผมลองตบพวกทหารดิผมต้องตบพวกทหารก่อนวะมานี่พวกทหารต้องต่อยเอ้ยมานี่ นี่แม่งเจอแบบนี้เป็นไงล่ะนี่ล่ะโถคือตัวผมมันไม่โหดอะไรเนี่ยมันต้องใช้ท่านะโอ้ย จริงก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อคือผมไม่ตีแล้วมันจะ level up ได้ไงล่ะใช่ไหมล่ะฮะนี่แม่งเอ้ยโดนไปสักทีนะมาเอาเลดมาผมว่าเอาเลดมาเลยโอเคมาผมว่าผมสู้ได้นะสู้ได้สู้ได้มาดิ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 โอเคเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ นี่โอ้ย energy หมด energy หมดพลังหมดเดี๋ยวก่อนเนาะพลังหมดพลังพี่หมดพลังพี่หมดใจเย็นพี่หมดโอเค โอเค overhead attack แล้วกันมามีไหมมามีไหมมีไหมมาอีกไหมฟาดไปฟาดไปฟาดไป โอ้ยผมคลิกขวาได้ด้วยเดี๋ยวเอ้ย โอ้ยมันยิงผมมันยิงผม ยิงทำไม ยิงทำไมวะเฮ้ยนี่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 นั่นแน่นั่นแน่ อุ้ยมันเหมือนกันเลยนะสู้กับลูฟี่แล้วลูฟี่ก็ช่วยตีหน่อยสินี่ผมเองโอเค อันนั้นด้วยอันนั้นอันนั้นอันนั้นเฮ้ยอันแน่โอเคแล้วก็สุดท้ายยังอีกสามตัวสามตัวท้ายนี่อันนี้โอ้ยเอาไปด้าเอาไปด้ามาดิเอาไปด้าเอาไปด้าเหอะโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแข็งจังอะแข็งจังอะเฮ้ยเฮ้ยผมจะตายเอานะเนี่ยโอ้เกือบตายโอเคแล้วก็สุดท้ายยังไงโอเคเจอแล้วตัวท้ายนี่นี่ไงเรียบร้อย กว่าจะตายทีนะ จะตายเลยโอเคมีแบบ มีตัวมีชุดอะไรดีๆให้ผมไหมคือผมอยากได้ชุดดีๆสักชุดหนึ่งอะนะโอเคคนนี้ขอก่อนนะกันนะตัวนี้มีแฟรงกี้แต่แฟรงกี้อะน่าได้มาเป็นพวกมากเลยเสกมาก่อนกันแฟรงกี้ แฟรงกี้น่าจะเป็นพวกเราได้ไหมฮะผมคาดหวังนะแฟรงกี้มานี่โอเคผมไม่ได้ผมว่าได้อยู่นะตอนนี้ผมมีไอ้นี่แล้วผมมีฟิน เดี๋ยวต้องใจเย็นต้องใจเย็นนะผมคือช้าช้าช้าได้พาเล่มงามคือเราไม่อยากให้มันตายนะอึ๊บแน่โอเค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 ทึบแน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโดนเผาไปดีโดนเผาไปดี อุ้ยไปกันไฟด้วยโอเค13มันได้ยัง13มันได้ยังได้แล้วนี่ไงโอเคสวยมันต้องอย่างนี้สิตอนนี้มี2ตัวแล้วนะอุ้ยต่อมาอู้บักกี้บักกี้มาสู้กับบักกี้หน่อยทุกคนต่อยดิต่อยเลยนี่เรียบร้อยเอาดิอ่ะ เอาดิโอเคสวยไปไหนวะแล้วเฮ้ยผมเอง เรียบร้อย มันได้อย่างนี้สิมันจะต้องแข็งขึ้นนะมันจะได้แข็งขึ้นท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ใช้ มันไม่แข็งไงมันไม่แข็งไง อุ้ยน้องหมา โอ้โหน้องหมาก็ไม่เว้นว่ะมาลองตบตัวที่มันโหดขึ้นกว่านี้ได้ไหมผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วว่าเดี๋ยวต้องเจอที่มันโหดกว่านี้นะนั่นคือนี่ด็อกเตอร์ไทนะครับผมซึ่งผมจะวางเรือแบบนี้แล้วก็เขาได้ปึ๊บนี่เรียบร้อยเข้าไปแล้วโอ้โหมาดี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 ซึ่งโอเคอ้าวมันหลุดอ้าวมันหลุดได้โอเคมันหลุดได้ไม่เป็นไรมันหลุดได้ใช่ไหมหลุดได้ก็ไม่เป็นไรผมฟันนี่เป็นไงล่ะโดนไปดีโดนไปดีโอเคโดนไปดีโดนไปดีตอนนี้โดนลุมอยู่นะเขาได้โดนลุมอยู่อยู่มาผมช่วยแป๊บนึงผมติดคูดาวติดคูดาว ฟาดโอ้ยไม่โดนเลยว่ะ ได้อยู่แล้วป่ะโอเคตอนนี้แฟรงกี้เอาตัวช่วยไหมเอาตัวช่วยไหม ไอ้เหี้ยโอ้ยใครวะใครวะใครวะ ฮัตจังฮัตจังโซโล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 นี่ไงโซโลโซโลโซโลมาช่วยโซโลมาช่วยโซโลโซโลมาช่วยแล้วโซโลมาช่วยแล้วนี่เป็นไงล่ะมันไงล่ะมันต้องช่วยกันมันต้องช่วยกันทั้งทีมต้องช่วยกันทั้งทีมช่วยกันทั้งทีมนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเจ็บดีเดี๋ยวตอนนี้พี่แกเจ็บแล้วนะพี่แกจะตายแล้วพี่แกตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ยโอเค เอ้ยผมขอได้ไหมอย่ารัดผมอย่ารัดผมทุกคนอย่ารัดผมอย่ารัดผมผมขอชื่ออยู่ไหนอยู่ไหนมานี่สองแล้วก็ ยังไงเอาจริงเอาจริงเข้าจีบเอาเข้าจีบโอเคเรียบร้อย ไม่เห็นเข้าได้เลย เดี๋ยวเข้าได้เอ้ยเดี๋ยวไปตีโทโร่ทำไมเดี๋ยวทุกคนใจเย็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 นผมเอาโทโร่เข้าก่อนนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนอย่าตีกันอย่าตีกันพวกกันเองเรียบร้อยนี่
Okay.
แข่งขึ้นแล้วนะอุ้ยได้ปลดล็อกแล้วปลดล็อกอีกสองท่านะอะไรเนี่ย ฟาจราแอโร่ แอโร่อะไรครับดูดิ โอ้แรงอยู่นะดีดีดีมันต้องอย่างนี้นะโอเคแต่ผมต้องหาอาหารก่อนนี่มาแล้วนี่เอามาเลยนะครับจุกๆนะคือมันต้องกินต้องใช้นะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับผม โอเคถ้าเป็น5คอมมิชชั่นไอ้นี่ล่ะถ้าเป็นเจ้านี้ล่ะโอเคมันไม่ตีผมใช่ไหมโอเคสวยสวยไม่ตีอีกแล้วผมดีผมชอบนะแบบนี้คุยกันง่ายนะคุยง่ายคุยง่ายโอเคเอ้ยเอ้ยแต่อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะใจเย็นวันนึงปึ๊บปึ๊บเอ้ย อันแน่เอ้ยพวกนี้จะเกะกะเลย ผมเสียวเดี๋ยวนี้นี่นิดนึงโอเค50ปึ๊บปึ๊บ22แล้วโอเคแล้วก็เราจะทำการเผานะครับเผาพี่แกนะอันนี้ได้แล้วนี่มานี่เป็นไงล่ะเข้ามาในทีมก่อนแล้วกันนะโอเคมาดูเลลี่ไหม เลลี่เหรอเลลี่อุ้ยมันมี2อันอะ เลลี่แล้วกันเลลี่ถ้าเป็นเลลี่พวกผมจะไหวกันปะวะอุ้ยโอเลลี่เขาก็ไม่ตีโอเคงั้นผมขอแล้วกันเลลี่เลลี่อุ้ยเชี่ยไม่ตีก็แย่แล้วไม่ตีก็แย่แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวอ๋อไม่ตีนะตกใจแค่เปิดปล่อยหายขี้เฉยๆตกใจนะพี่ก็ใจเย็นดิพี่อย่าเล่นอย่างนี้ได้ป่ะใจหายใจคว่ำหมดโอเคตอนนี้เหลือ160 160แล้ว70แล้วเอา80 80แล้ว80แล้วอีกนิดนึงหนึ่งตึ๊บแน่30โอเค30อันนี้เผาธรรมดาเผาธรรมดาก่อนเผาธรรมดาโอเคโอเคโอเคโดนไฟไปโดนไฟไปโดนไฟไปไฟไปนะเห็นนิดนึงพี่เลลี่ต้องโดนอีกหน่อยเดินไปไหนต้องโดนอีกหน่อยโอเคนี่โดนไฟเผาไปนะโอเคได้ยังพี่ได้ยังเราเข้ามาปุ๊บเรียบร้อยได้แล้วโอเคผมพอใจแล้วมาตอนนี้ขนาดแคนผมน่าจะพอได้แล้วนะถ้าเกิดว่าผมสู้กับเจ้าคูซันเอ้ย เฮ้ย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 ไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้นี่อะไรเนี่ยถ้าผมสู้กับคูซันอ่ะจะไหวไหมผมว่าน่าจะพอไหวนะโอเคมาเดี๋ยวลองไหมลองไหมลองไหมโอเคผมว่าลองแล้วมาเลยแล้วกันนี่เจ้าคูซันมาแล้วโอ้โอ้ยโย คือทีมผมไหวแต่ผมอาจจะไม่ไหววะเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นไหนโอเคตอนนี้เลลี่คงสู้อยู่นะผมต้องเข้าร่วมสนามรบหน่อยเข้าร่วมสนามรบหน่อยมานี่เอาไปกินนี่สายฟ้าไปกินโอเคโอ้ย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 คุณลูฟี่ยังตายเลยเหรอวะเฮ้ยมันก็เกินไปมันก็เกินไปโอเคโอเคตอนนี้เดือดมากนะตอนนี้นี่ทุกอย่างโอ้เดือดมากเดือดมากเดือดมากตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วโอเคโอเคไปไหนแล้ววะเอามันกระเด็นไปไหนอะ ตายแล้วเหรอโหดเกินแต่ว่า <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไม่คือผมอยากมีส่วนร่วมได้ไงแบบขอตัวดีๆได้ไหมตึงๆหน่อยแล้วกันนะเอางี้ถ้าเป็น มีฮอกอะ มีฮอกมันจะตีผมเปล่าวะ คือผมจะได้ถ้าเกิดผมได้มีฮอกมาในทีมนี่คือทีมจะโหดมากเลยนะอย่างนี้นะผมลองดูก่อนนะคือว่ามีฮอกเป็นตีผมหรือเปล่าโอเคมาลองเปิดปั๊บปึ๊บ ตีปะตีปะตีปะ ตีปะโอเคเอางี้นะผมว่านะตอนนี้คือแคนผมก็ใหญ่พอตัวละผมเคลียร์ตัวที่มันมีอยู่ในตัวผมหมดเลยดีก่อนดีไหมอุ้ยอุ้ยอันนี้ทำอะไรอ่ะ มันเฉยๆนะเอางี้นะผมว่านะผมจะเคลียร์ตัวที่มันมีอยู่ในตัวผมก่อนแล้วกันนะไหนก็ไหนนั้นอ่ะดูดิมีตัวอะไรบ้าง Hiking Bear Hiking Bear มา Hiking Bear โอเคอุ้ยน่ารักว่ะน่ารักแต่ไม่เป็นไร <laughs> น่ารักก็ไม่เป็นไรก็เคลียร์ได้นะเดี๋ยวต่อมาเป็น All Star Knight นี่โอเคโอ้ยยังโหดอย่างโหดเอาคิลุมไปดิลุมดิไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ลุมได้นี่ลูกศรไปนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอเคอุ้ยเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะทำไปเล่นไปอ่ะโอเคแต่มันก็ตายได้นะผมบอกเลยว่ามันก็ตายได้เหมือนกันมาดิดิเฮ้ยโอเคอูเลลี่ผมเลลี่ผมก็ใส่อ่ะเลลี่ผมก็ใส่สุดนี่เป็นไงล่ะโดนไปดิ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 โอเคโอเคโอ้โหเดือดมากนะเดือดมากตอนนี้ข้างในเดือดมากจะเลยโอเคโดนไปดิลุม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 ไปไหนแล้ววะเดี๋ยวว่าอาจินถ้าเข้ามาอยู่ใน ดูมันระเบิดดิคือผมต้องเอาจำนวนเข้าสู้ตอนนี้อ่ะตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ละตอนนี้เราต้องรีบเข้าไปนะก่อนที่มันจะไอ้นั่นนะก่อนที่เลือดมันจะน้อยเอ้ยก่อนที่เลือดมันเยอะเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวใจเย็นๆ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 ตอนนี้ เลือดมันเหลือ95 95 95ไปดีโดนไปดีโดน88แล้ว88แล้วเว้ย88แล้วเว้ยช่วยดิเฮ้ยมันทำอะไรทำอะไรโอ้ย ทุกคนเราทำได้เว้ยเราทำได้นิดเดียว38แล้วโอ้ยโอ้โหแท้เสียวเหลือเกินเดี๋ยวอย่างนี้นะผมจะพุ่งเข้าไปผมมีแผนไว้ท่านผู้ชมโอเคสวีปไม่แต่เอา ก็ตายแล้ว โอเคอูจะโหดมากตอนนี้มาดีเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหนี่ครับผมมาสมมติข้างหน้ามีฮัตจังด้วยอ่ะฮัตจังผมขอเคลียร์เองแล้วกันฮัตจังมานี่มานี่ดิเอ้ยอย่าขวางทางผมไปขวางทางผมนี่ฮัตจังมาเป็นไอ้นั่นนะฮัตจังก็ไม่เท่าไหร่ดีเดี๋ยวบักกี้มาเดี๋ยวผมจัดการเองทุกคนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมจัดการเองนี่มาผมรับจบผมรับจบรับจบมาทุกคนช่วยกันอ้าวตายแล้วโอเคโหตอนนี้ค่าหัวผมเยอะมากค่าผมเยอะมากตอนเนี้ยมาตัวต่อไปเนี่ยผมตอนนี้อ๋อตอนนี้ลูฟี่น่าจะตายอยู่นะ โอเคตัวต่อไปเป็น เลไลท์เหรอเลไลท์ เลไลท์อันนี้มันน่าจะพอสู้ได้อยู่นะมันเป็นเลไลท์ที่แบบ น่าจะไม่ติดหรอวะ นี่เป็นแบบสมัยแบบหนุ่มๆเลยนี่อันนี้มันแก่นะอันนี้มันหนุ่มนะงั้นผมขอเข้าทีมแล้วกันตัวนี้ผมตัวนี้ผมจะไม่ฆ่านะฮะโอเคมานี่ขอเข้าทีมหน่อยน้องมา เราจะร่วมเดินทางไปด้วยกันเลลี่เลลี่เลลี่เข้ามาได้โปรดเข้าทีมผมครั้นโอเคเรียบร้อยนี่แหละนี่แหละมาเท่านี้นะครับผมก็ชิลแล้วไอ้นี่อะไรนะอ่ะอันนี้อะไรอันนี้อะไรโอเคมาดิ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 โอ้ยเฮ้ยผมฟันไม่เข้าอ่ะเฮ้ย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 ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่เป็นไงล่ะโอเคผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะไปสู้กับหนวดดำนะคือน่าจะสู้ได้แหละตอนนี้ผมว่าศักยภาพของทีมผมก็ไม่ธรรมดานะครับผมนะโอเคอุ้ยแต่หมดมันจะโหดไปปะไม่รู้อะเอาสู้กับอันนี้ก่อนได้ไหมหรือว่าลองสู้กับเขาได้สักตัวไหมผมเอาเขาได้เข้าทีมก่อนแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาโอเคมาถ้าพร้อมแล้วไปเลยปึ๊บนี่มาแล้วนะโอเคมา เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตัวนี้เขาก็ได้มาโอเคสวยสวยมาดิมาดิเขาได้อยู่ไหนวะสวัสดีมาผมนะแล้วก็ อยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นโอเคโอเคเขาได้เขาได้เขาได้เขาอยู่นี่โอเคโอเคอย่าตายนะขออะไรก็ได้แต่อย่าตายอย่าตายนะแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยยังอย่าตายไม่อย่าตายเข้าทีมผมก่อนเดี๋ยวทุกคนทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคเรียบร้อย ถือว่าจะตายแล้วนะครับนะเกือบต้องอย่างงี้อย่างงี้เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโอเคอุ้ยผมอัพได้ตัวหนึ่งอัพใครดีเนี่ยอัพลูฟี่แล้วกันลูฟี่แกรีบๆเก่งดิ แกรีบๆเก่งดิโอเคมาต่อมานะครับผมในนั้นก็ได้นะละโอเคต่อมาแล้วเป็นก็อดไนท์เหรอนี่ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย น่ารัก น่ารักอุ้ยแต่มันเตะโหดจังวะเตะโหดจังวะฮะเดี๋ยว เอาเตะโหดไม่รู้เอาก็ลุมไปดิลุมไปผมก็เอานะมานี่แกคิดว่าแกต่อยฉันแล้วจะหนีได้งั้นเหรอ เป็นผู้หญิงก็ไม่เว้นนะเว้ยอยู่ไหนนี่เอาไปอันนี้ไปอันนี้ไปโอเคโอ้โห ไม่เป็นโหดจังวะไม่โหดจังวะโอเคมาแล้วนะวันนี้มาลุมตายเหอะตายไหมจริงๆอยากได้เข้าทีมกันนะ เอาเข้าทีมหน่อยกันนะมานี่มานี่เดี๋ยวทุกคนหยุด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 ก่อนหยุดทำร้ายน้องนะอย่าทำร้ายน้องอย่าทำร้ายน้อง โอเคโอ้อ้าว ตายซะแล้วนะ ไม่ได้น้อยเวลก็ up เวลก็ up โอเคแล้วไปแล้วไปน้อยเวล up นะโอเคเดี๋ยวเอางี้นะผมขอ mark ไปก่อนแล้วกันตอนนี้ผมบอกเลยเดือดมากเอาเป็น อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็น monkey กราฟกราฟปูกราฟโอ้ my god ปูกราฟคือผมไม่แน่ใจมันตีผมเปล่า โอ้เชี่ยมันตีปะโอ้ตีเหรอเอาเชี่ยมันตีเอาตีก็ไม่รู้เอาไปแล้ววันนี้นายคนกราฟก็มาเหอะมากราฟก็กราฟผมไม่สนแล้วตอนนี้ลุมครับผมนะปูกราฟก็ปูกราฟโอเค ไม่รู้ละยังไงผมบอกเลย ลองตีแล้วมาดีมาดีมาดีผมสู้ผมสู้ผมสู้นี่ไปโดนไปโดนไปเจ็บไปเจ็บไปโอเคเลลี่เลลี่มันน่าจะพอสู้ได้เลยนะเลลี่สูสีหน่อยสูสีหน่อยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ยชาร์จหมัดอย่าต่อยผมอย่าต่อยผมอย่านี่ผมไฟไม่โดนเลยว่ะเอ้ยขอตีหน่อยขอตีหน่อยโอเคทักทีก็ดีทักทีก็ยังดีทักทีโอ้ยเอาแรงเข้าสู้นะตอนนี้โอเคตอนนี้เท่าไหร่ละ30โอ้ย โอ้โหสุดยอดนะครับผมนะกูแต่เสียดายอ่ะคือแบบน่าจะเอาเข้าทีมมานี่อู้แต่ผมปลดล็อกท่าใหม่แล้วทุกคน Conqueror of T World ท่าใหม่แต่ขอลองไหมอุ้ย โอ้โห แล้วก็บาสบีนะบาสบีนี่พ่นไฟนะครับผมโอ้โห นี่มันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ทุกคนผมบอกเลยมาแล้วก็ต่อไปนะครับผมถึงคิวของฟ็อกไฟฟ็อกไฟตัวอะไรอ่ะอ๋อนี่ไงอู้เจ้าของดาบเจ้าของดาบนะโอเคแต่ว่าในเมื่อมันไม่ตีเราแล้วก็จะไม่ตีมันนะไม่แล้วประเด็นคือมันทนไฟด้วยทนไฟขนาดนี้ก็อัดตีซะหน่อยโอเคมาแล้วค่ะแล้วก็ตีมันดิตีมันดิโอเคตอนนี้เลดี้เลดี้ มันอ๋อต้องตายกันหมดแล้วนะผมลืมไปเดี๋ยวแค่เลดี้นะโอเคตอนนี้อ่ะลุมไปลุมไปลุมไปตอนนี้อะเลดี้นี่ผมต้องใช้ Conqueror เอ้ยไม่เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วเลดี้เลดี้พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มันเยอะไปแล้วนี่เป็นไงล่ะผมบาสบีดบาสบีดไป โอเคแล้วก็สุดท้ายเข้าทีมมาเรียบเลย ตัวนี้ผมแข็งมากผมบอกเลยเอาล่ะทีนี้ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องตีกับตัวที่มันโหดกว่านี้นะผมว่าแบ็คเบียดเนี่ยน่าจะพอได้อยู่นะอันนี้นี่แบ็คเบียดผมว่าน่าจะพอสู้ได้อยู่นะมาทุกคนร่วมแรงร่วมเอ้ยเลดมาจากไหนเนี่ยโอเคว่าถึงเวลาแล้วเว้ยถ้าพร้อมแล้วมาเลยตี มาแล้วมาดูมาดูมาดูโอเคประตูแล้วก็ตีเลยตัวนี้บาแล้วดันมีลุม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 ทุกคนลุมทุกคนลุมเดี๋ยวผมใช้ท่าผมใช้ท่าเดี๋ยวใช้ท่ากระโดดมาแล้วก็นี่เป็นไงล่ะโดนทุบไปดีอยู่ไหนวะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนหยุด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 ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเข้าทีมเรียบร้อย มาว่ะมาว่ะมันเว้ยมันเว้ยมันเว้ยฮึบโอเคอันนี้โอเคอุ้ยนี่จะได้แล้วมีหอกนะแล้วอันนี้อุ้ยมีผู้พันอีกแล้วผู้พันพอแล้วผู้พันเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นแบบดาบแสงมาแบบอ้าวแต่มันหายไปแล้วนะคือเราถือไม่ได้เหรอชุด เอเธอร์ไลน์นะครับผมนี่มันจะช่วยผมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะมาผมว่ามันถึงเวลาแล้วเว้ยคือมีฮอกนะมันโหดนะครับแต่ว่าดูกองทัพแล้วดิ ผมว่ากองทัพเราโหดกว่านะดูแข็งสู้นะโอเคถ้าพร้อมแล้วแล้วก็3 2 1มี6มาเลยครับโอ้ยจะวิ่งวิ่งใครจะอยู่ก็อยู่ผมวิ่งผมวิ่งช่วยมีฮอกนะช่วยมีฮอกมีฮอกอยู่ไหนวะไปไหนแล้วนี่มาดิมาดิแข็งนักหรอแข็งนักหรอเอาไอ้ชื่อบ้านเอาบ้านเราเตียงผมไปแล้วเตียงผมไปแล้วเดี๋ยวนี่วางเตียงก่อนโอเคโอเคมีฮอกมีฮอกไหนแล้ววะเดี๋ยวรู้นะโอ้ยโดนลุมตีนอยู่มีฮอกโดนลุมตีนอยู่ มีฮอกอยู่ไหนโอเคตอนนี้เหลือ270 270สวยผมจะท่านี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโดดไป2นะตอนนี้212โอเคทุกคนสู้กันไปทุกคนช่วยกันสู้แต่อย่าไปสู้แถวบ้านได้ไหมไปสู้แถวบ้านได้ไหมโอเคเหลือ176 176เว้ย ลูฟี่ตายแล้วได้ตายแล้วไม่เป็นไรมาดีมาดีสามารถแล้วมาแล้วโอเคอู้เดี๋ยวโอ้ยใจเย็นพอแล้วทุกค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 นพอแล้วผมเองผมจะเข้าไปตีมีฮอกมีฮอกเข้ามาทีมผมเรียบร้อย yes ต้องอย่างนี้สิวะเดือดมากโอ้ดูศพ <laughs> นอนเกลื่อนกันเลยเว้ยโอ้โหแล้วแบบทีมผมตายไปอย่างเยอะรอนานเหมือนกันนะก็จะ recover มานะได้มีฮอกมานี่คือมีประโยชน์สุดแล้วนะนายพลเหรอนายพลสักนิดนึงไหมไปตัวนี้โอ้ยได้พลอีกแล้วโอเคโอเคตีไปตีไปตีถือว่าฟาร์มเวลนะฟาร์มเวลหน่อยฟาร์มเวลหน่อยมาแวะนิดนึงแวะนิดนึงเกมไปนู่น ไปไหนแล้วตอนนี้เลือดเท่าไหร่เท่าไหร่100กว่ารู้แค่ว่าเดือดมากตอนนี้เดือดมากตอนนี้แล้วก็โอเคเรียบร้อยนี่ถือว่าเป็นการฟาร์มเวลแล้วกันนะปึ๊บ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 โอเคอุ้ยนี่ไงได้เร็วนะอู้ไคโดคือมันน่าจะได้อยู่นะครับผมสำหรับไคโดนะโอเคผมขอหาที่ปลอดภัยก่อนที่คิดว่าจะไปโดนไคโดทำลายเตียงนะโอเคถ้าพร้อมแล้วศึกประวัติศาสตร์โคตรประวัติศาสตร์ตอนนี้ป่ะ3 2 1ปึ๊บมาแล้วไปแล้วผมวิ่งอู้มาแล้วตอนนี้โอ้ยเดี๋ยวโอ้มันเอาแล้วเว้ยดีมาแล้วนะไคโดไคโดมาแล้วเว้ยโอเคโอเคตอนนี้มาผมเขาก็เลิกลุมตีไปนี่เอาดีลุมเฮ้ยจริงๆถ้าเอาไคโดมาเป็นพวกได้ก็ดีนะผมมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ไคโดเท่าไหร่อู้จะเดือดมากอู้ไม่กอดโอ้ไม่กอดโอ้แปลงร่างแล้วครับตอนนี้แปลงร่างแล้วเว้ยแปลว่าไคโดมีหลายร่างว่ะไคโดมีหลายร่างเว้ยแล้วผมส่งลูกศรเข้าไปช่วยแล้วกันผมส่งไปช่วยผมไม่อยากเข้าใกล้นะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอเคโอเคผมส่งขึ้นไปโอเคอู้แปลงร่างแล้วอู้เป็นมังกรเป็นมังกรเหรอเป็นมังกรเหรอฮะเป็นมังกรเหรอพี่เป็นมังกรเหรอไม่รู้ไม่รู้แหละช่วยไปช่วยไปทีนี้300แล้วก็ผมนะ300กว่าแล้วก็เลยเอาเว้ยเอ้ยโอ้โหนี่ได้ไงล่ะเดินโดนแบ็คโคไปดีโคไปดีตอนนี้200แล้ว200แล้ว200แล้วยังไงยังไง50 100กว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่จริงจะจบแล้วท่านผู้ชมจะจบแล้ว150กว่าเอาเว้ยเอาเว้ยนิดเดียวนิดเดียว100 100แล้วเข้าได้ไหมเรียบร้อย yes ในที่สุดเราก็ปราบไคโดได้เลยครับผมถือว่าปราบได้แล้วแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ไคโดเป็นพวกเราแล้วนะโอ้โหจะร้องไห้ น้ำตาไหลเลยนะครับผมนะแม่งเดือดจัดๆบอกแล้วทหารนอนตายเกลื่อนนะโอ้แม่งเกลื่อนจริงๆเลยเว้ยโอเคก็เราสวัสดีก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่าเราทำสำเร็จแล้วนะครับผมมันเดือดมากจริงๆนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเนี่ยไปทำ challenge แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสวัสดีวันนี้ที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับใช่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมให้ไปด้วยนะครับไว้เจอกันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย